สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับอยู่กับ game Grow a Garden อีกแล้วนะทุกคนโอเคครับหลังจากคลิปรีวิวผลไม้นะครับคนดูชอบมากเลยผมก็จะมารีวิวต่อนะฮะทุกคนก็เป็นผลไม้ของอัปเดตใหม่นะครับเป็นผลไม้ในนี้นะนี่ฮะในตัวทานุกินี้นะครับทุกคน ผมก็จะรีวิวทั้งนี่นะครับผมทั้งไอตัว นี่ฮะเซนแฟร์นะครับแล้วก็ซัน Soft Sunshine นะครับแล้วก็เป็นนี่ฮะ Springed Mango ในคลิปเดียวไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเค เซนแฟร์ เซนแฟร์นะฮะ เนี่ยเจอเซนแฟร์แล้วนะครับทุกคน Soft Sunshine Soft Sunshine โอเคแล้วก็เป็นMango อะไรเนี่ย Springed Mango นะครับมีต้นเดียวเพราะว่าเนื่องจากว่ามันสุ่มได้ยากมากเลยนะครับขนาดมีใช้เงิน reroll นะทุกคนยังยากเลยนะครับโอเคผมก็จะปลูกในส่วนนี้นะฮะ อันนี้เป็นส่วนอีกอันหนึ่งของผมนะครับผมพยายามเคลียร์อยู่เอ้ยอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะไอ้ส่วนนี้ผมจะทำเป็นแบบเป็นบ้านของผมนะฮะก็พยายามจะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นอีกส่วนหนึ่งนะฮะปึ๊บ นี่ฮะอันนี้ต้นไม้ต่างๆผมจะมาไว้ในส่วนนี้แทนแล้วนะครับนี่ฮะเป็นรวมต้นที่แบบตึงๆนะทุกคน โอเค อันนี้ต้น Soft Sunshine นะครับทุกคนไม่ต้องปลูกให้เสียเวลานะเพราะผมปลูกไปแล้วนะฮะดีเลยดีเลยไม่ต้องปลูกให้เสียเวลานะครับต้นนี้นะเข้าชิงรางวัลประกวดนะสวยงามมากครับทุกคน เดี๋ยวมาดูที่เซนแฟร์กันดีกว่านะครับเซนแฟร์นะฮะ ปลูกตรงนี้แล้วกันจึ๊บปลูกสัก1 2 3 4 5ไปแล้วกันนะฮะจะได้เห็นได้ง่ายๆชัดๆนะฮะ แล้วก็watering มาโอเคปึ๊บปึ๊บ รดน้ำนะครับสำหรับเจ้าตัวของ เขาเรียกอะไรนะเซนแฟร์นะอ้าวเฮ้ยทำไมมันหายไปไหนวะเซนแฟร์ ทำไมมันไม่ขึ้นนะ อันนี้ขึ้นแล้ว มันน่าจะ bug นะทุกคนอ๋อตรงนี้โอ้โห เราก็เข้าปลูกเข้าใจผิดนะครับเฮ้ยเหมือนต้นข้าวเลยครับเฮ้ยไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้วตอนนี้ ต้นสูงนะต้นสูงนะรู้สึกน่าจะเก็บทีเดียวไม่หายหรือเปล่านะครับถ้าต้นเป็นแบบนี้นะฮะ ลองดูนี่เซนแปรอันนี้คือแบบเป็นต้นแฟนตาซีเลยนะครับไม่มีในเขาเรียกอะไรนะไม่มีในปกตินะฮะ สวยงามครับทุกคนต้นนี้นะฮะเหมาะกับการตกแต่งมากๆเลยครับผมรู้สึกว่าเหมาะกับการตกแต่งมากเลยนะเดี๋ยวเราย้าย มารวมกันก่อนนะครับปึ๊บต่อไปเป็นต้นอันนี้เลยครับผม Springed Mango นะครับทุกคน Springed Mango มาลองดูวางตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ watering ไปปึ๊บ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 เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าราคาทั้ง3ผลนี้จะเป็นยังไงนะครับทุกคนสำหรับต้น Soft Sunshine นะ Soft Sunshine นี่จะเป็นเหมือนดอกบัวนะดูดิฮะดอกบัวนะครับมันติด buff อดีตปัญหาคือติด buff นะครับ อย่างนั้นเดี๋ยวต้องเก็บออกก่อนนะอันหนึ่ง เดี๋ยวลอง เอานี้ไปขายดูนะแบบติด buff นะว่าเท่าไหร่นะฮะ ติด buff เท่าไหร่เอ่ย I want to sell this โอ้1,600,000เลยนะครับทุกคนติด3 buff นะฮะโอเคเดี๋ยวรอมันโตนะสำหรับอันที่ไม่ติด buff นะครับ โอเคอันนี้ต้น Springed Mango เริ่มโตมาแล้ว1ต้นนะครับตอนนี้ โอเค แล้วเราก็จะใช้เป็น watering watering อยู่ไหน watering watering จึ๊บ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  ลดให้หมดเลยนี่โตเต็มที่แล้วครับทุกคนนี่ฮะ เป็นต้นที่เก็บแล้วไม่หายครับ ดีเลยครับผมชอบมากเลยครับ ต้นที่เก็บแล้วไม่หายนะฮะ โอเค นี่ เริ่มมีเสาออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราวางสปริงเกอร์ด้วยครับทุกคน สปริงเกอร์นะครับ เพราะว่าจะได้โตไวๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ 3 อันไปเลย โอเค นี่ครับ อันนี้ด้วยไหม อันนี้ด้วยแล้วกันนะฮะ basic sprinkler โอเค จึ๊บจึ๊บ เอาเฮ้ยวางไม่ติด มันติด bug นะครับ โอเค นี่ มาดูกันว่าเป็นไงนะสำหรับ3ต้นนี้ หวังว่าจะตึงนะ แต่ต้นนี้ตึงอยู่แล้วครับ Soft Sunshine นะครับ สวยงามมากเลยครับผม สวยงามมากนะฮะ แต่เดี๋ยวมาดู2ต้นนี้กันนะครับ เป็นยังไงนะฮะ โอเค ก็ถ้าเกิดใครมีเงินตอนนี้นะครับ เงินสามารถเอามา reroll ตรงนี้ได้แล้วนะครับ นี่จะพาไปดูนะ ตรงนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง นี่ครับ โกงมากเลยครับ เราสามารถ reroll ได้นะ ตอนนี้ผม reroll ไปถึงขั้น2ทีแล้วครับทุกคน2 trillion เลยนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับ2ทีเลยนะครับ ก็คือเยอะมากแล้วนะ reroll ตอนนี้ผมก็จะไม่ reroll นะ รอไปก่อนนะ รอให้มันรีเดี๋ยวมันจะ reset reroll ใหม่นะ ไม่งั้นเราเปลืองตังค์แย่เลยนะฮะ เพราะงั้นแนะนำว่าอย่าไป reroll บ่อยนะ ไม่งั้นเปลืองตังค์แย่เลยนะครับ นี่ hot spring นี่ก็ซื้อมา สวยงามมากครับ hot spring นะฮะ เป็นบ่อน้ำพุร้อนเนาะ ใช้คู่กับลิงได้นะครับ ลิงตัวใหม่นะฮะ โอเค นี่รอเลย นี่โตแล้วครับผม มันเป็นหลากสีครับ เป็นต้นหลากสีครับ เฮ้ยสวยนะเนี่ย ต้นนี้สวยนะเนี่ยครับนะครับทุกคน ดูดิ สวยเลยครับทุกคนสวยเลยนะฮะ สวยมากครับ สวยมาก อันนี้สวยเลยนะฮะ ผมชอบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของตกแต่งทำบ้านดีกว่านะ ผมอยากทำบ้านนะฮะ ซื้อของตกแต่งทำบ้านด้วย นี่ cosmetic นะฮะ ปึ๊บ ไม่มีของ อันนี้ medium wood flooring เอานี้มา wood fence เอามานะฮะ ของพวกนี้จำเป็นอยู่นะครับ อันนี้ทราย ทรายนี่ไม่จำเป็นเลย ทรายไม่ชอบเลยนะ ทรายนะฮะ สำหรับทราย โอเค ปึ๊บ รอเลยครับ โอ้ สวยงามครับทุกคน ต้นคือแบบสวยเลยนะ รดน้ำต่อ รดน้ำต่อ ปึ๊บปึ๊บ ต้องรดน้ำเพิ่มเติมนะ ให้มันโตขึ้นนะครับ อันนี้เริ่มออกดอกออกผลแล้วทุกคน เฮ้ย ถือว่าออกดอกออกผลไวอยู่นะครับ ตอนนี้ เกมปลูกผักตัวนี้ฮิตกันจริงๆนะ คนเล่นแบบขั้นต่ำคือหลักล้านขึ้นตลอดเลย หลัก2ล้านขึ้นตลอดเลย คือดีมากเกมนี้คือแบบอยู่ได้ยาวๆนี่ฮะ สัตว์เลี้ยงผมไปเก็บผลไม้มาแล้วนะครับ อันนี้ผลไม้ผมจะเอาไว้แจกคนดูนะฮะ นี่ฮะ ก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับทุกคน เก็บไปเรื่อยๆ ปึ๊บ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  เก็บไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ นี่ทุกคนสำหรับ Soft Sunshine นะ โตแล้วครับผม ผมจะเก็บไว้ก่อนนะ Soft Sunshine นี่ครับ อันใหญ่มากครับ ทุกคนดูดิ น่ากินนะ อันนี้น้ำหนัก 2.51 กิโลนะครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็โตแล้วโอ้อันเล็กเกินเอาอันใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะ เล็กๆมันไม่ดูไม่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีนะทุกคนโอเคอันแรกมาแล้วอุ้ย อันนี้ตัวนี้นะ สัตว์เลี้ยงเราเอามาให้โอเคผมล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเดี๋ยวมันเผลอกดขายนะครับ ส่วนรออันสุดท้ายก็คือเป็นต้นมังโก้นะ มังโก้นี่คือได้ยากสุดแล้วนะฮะเพราะว่ามันต้นระดับสูงนะฮะ โอเคดอกนี้มันเล็กไปหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนดอกอื่นนะครับนี่คือดอกโตเต็มที่หน้าตาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ผมชอบสีนะครับเขาเป็นแบบสีสันแตกต่างกันไปนะสวยงามมากครับ รดน้ำไปปุ๊บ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 เหมือนมีความเป็นปะการังนะ ฮะเซนแฟร์นะฮะเหมือนมีความเป็นปะการังนิดนึงนะครับดูดีมาก โอเค รอเลยรอโตนี้ก่อนแล้วก็รอเจ้าต้นนี้ด้วยนะฮะ 27% เองเหรอเนี่ย โอ้โหโตช้าจังเลยนี่ถ้าเกิด ต้องใช้ไทรเซราทอปแล้วทุกคนนะฮะ ไทรเซราทอปนะครับ ใช้ไทรเซราทอปในการช่วยโอ้โหแต่ต้นไม้มันอันนี้ดิต้นไม้มันฟุ้งเกินอะไทรเซราทอปน่าจะตำไม่โดนนะ ดูทรงละครั้งหน้าเอาเป็นรีวิวอีกอันหนึ่งดีกว่าเนาะใช่อันนี้มันแบบ ไทรเซราทอปน่าจะตำไม่โดนนะ <laughs> ตำไม่โดนแน่ๆนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยตามยถากรรมมันแล้วกันนะฮะ นี่ไงตัวแล้วอ่ะเอานี้แล้วกันเอาสีแดงแล้วกันครับนี่ฮะน้ำหนักใกล้ๆเคียงกันเลยครับ นี่นะฮะน้ำหนักใกล้ๆเคียงกันครับอันนี้ เอาเฮ้ยแป๊บนึงนะ น้ำหนักใกล้ๆเคียงกันนะ Soft Sunshine นะ 2.51 กิโลแล้วก็เป็นเซนแฟร์นี้นะฮะ โอเคนี่ครับน้ำหนักใกล้ๆเคียงกันสวยนะสวยสวยสวยนะครับสีสวยเลยสีสันดีเลยนะครับดีเยี่ยม โอเคต่อไปต้นนี้ เดี๋ยวตัดตอนนี้ต้นนี้เลยแล้วกันนะฮะอุ้ยนี่ต้นนี้สูงแล้วเนี่ย นี่ทุกคนครับก็ต้นโตเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้มีผลออกมา1ผลแล้วนะครับถือว่าต้นสวยมากเลยนะผมชอบมากเลยครับต้นแบบดูแบบเขาเรียกอะไรดูเหมือนเป็นธรรมชาติจริงๆนะดูดีมากเลยครับต้นสีออกส้มเหลืองนะครับ ผลของเขาก็เป็นแนวส้มๆเหลืองๆเหมือนกันนะครับแต่เสียดายต้นมันปีนไม่ได้นะดูดิเห็นไหมปีนไม่ได้นะถ้าเกิดปีนได้จะดีมากเลยครับจะได้เอาไว้แบบ ไต่ขึ้นไปเก็บผลได้นะเพราะบางทีต้นมันสูงไปนะครับโอเค นี่รอโตรอโตนะรอผลโตนะครับถ้าเกิดโตเต็มที่ผลน่าจะมีหนามนะเพราะว่ามันเป็นกิมมิคของผลนี้ก็คือ mango spiked นะ spiked mango คือ หนามนี่ไงมีหนามจริงๆด้วยครับทุกคนดูดิเห็นไหมหนามโผล่มาครับตอนนี้นะฮะเดี๋ยวรอเก็บเลยหวังว่าจะแพงนะครับเพราะว่าเป็นต้นที่หายากที่สุดถูกแต่หายากที่สุดในการซื้อในช็อปนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปก็จะรีวิวเป็นของใน seed pack บ้างนะฮะ โอเคตุ๊บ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 หมุนหมุนไปเลยตอนนี้ นี่ฮะรอไปรอไป รออย่างเดียวตอนนี้ Soft Sunshine นะครับได้มาแล้วนะฮะนี่ฮะแล้วก็เป็นผมเปลี่ยนใหม่นะอันนี้เอาให้ใหญ่ขึ้นนะครับเป็น6กิโลไปเลยนะสำหรับเส้นแฟร์นะฮะมันติดสถานะ wind stuck อะดิปัญหาคือติดสถานะ wind stuck นะฮะ เพราะงั้นก็ผมจะเปลี่ยนใหม่แล้วกันนะผมจะเอาเป็นไม่ต้องเปลี่ยนแล้วกันติดให้หน่อยแล้วกันถือว่าโกงหน่อยตัวนี้โกงหน่อยเพราะมันกากสุดในบรรดาทุกรุ่นเลยนะทุกคน <laughs> โกงให้เขาหน่อยนะโอเคแล้วเดี๋ยวผลนี้มาดูกันว่าเท่าไหร่นะครับ รอโตรอโตยังไม่โตเต็มที่นะครับ เหมือนมันจะโตทีละผลนะเหมือนไม่ได้โตแบบทีเดียวหลายๆผลนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะฮะ เดี๋ยวรดน้ำอีกหน่อยแล้วกันปึ๊บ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 โอเค รอดูเลย นี่คือต้นไม้ที่ผมรู้สึกชอบมากๆเลยนะ มันดูสวยดีนะครับ มันดูแบบไม่รกดีนะฮะ ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆที่แบบดูรกสกปรกนะ โอเค รอเลย รอโต รอโต นี่ทุกคนครับ ตอนนี้นะฮะ โตเต็มที่แล้วครับสำหรับผลนี้นะครับ ทุกคน ผมเก็บเลยนะ ปึ๊บ ได้มาแล้วครับสำหรับ mango น้ำหนัก 12 กิโลเลยนะครับ ถือว่าผลส่วนมากพวกผล mango พวกนี้น้ำหนักมันเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าราคาเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเค มารอนานมากครับ ผมใช้เวลาประมาณสัก 30 นาทีนะในการอัดคลิปนี้เลยนะฮะ โอเคครับ อันแรกก็เป็นนี่ครับผม นี่ฮะ เซนแฟร์นะครับ how much how much how much ดูราคาซีเท่าไหร่เอ่ย เออ มามามาเซนแฟร์นะฮะ ราคาอยู่ที่ 1 ล้านนะครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ถือว่าแพงนะ เพราะว่าวินสตั๊กมันคูณแค่2เองนะครับ เท่ากับประมาณ 500,000 นะทุกคน แรงแรงนะฮะ ราคาแรงนะฮะ ต่อไปครับผมเป็น Soft Sunshine นะครับ ว่าเป็นยังไงนะ มาดูกันปึ๊บ how much how much ปึ๊บ 70,000 ครับ ใช้ได้นะ ผมว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันออกหลายผลด้วยนะ ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็สวยด้วยผลสวยนะครับ โอเค ต่อไปนะเป็นอันพระเอกของเรานะครับ นี่ฮะ มะม่วงมีหนาม <laughs> โอเค มาดูกันเลยเท่าไหร่ครับ how much ปึ๊บ 60,000 เฮ้ย 60,000 แพ้ เฮ้ย กลายเป็นว่าอันนี้คือถูกสุดเลยอะ เฮ้ย ทุกคน จบแล้วครับ บอกเลยครับ จบแล้ว แต่อย่างว่าแล้วมันเป็นอะไรนะ ต้นมันออกผลได้เยอะนะครับ ทุกคน โอเค ผมจะ reclaim แล้วนะฮะ เอาคืน เอาคืนนะฮะ reclaimer มาปึ๊บ เก็บเลย เก็บเลยนะครับ ทุกคน โอเคครับ ทุกคนประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะฮะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าก็พอได้นะสำหรับต้นนี้นะฮะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะทุกคน บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันใหม่part หน้านะครับ ทุกคน เจอกันครับ